ตลอดตลอดช่วง ช้าๆไม่เน้นข้อเท้าไม่เน้นข้อเท้า ข้อเท้าปล่อยเลย
ก่อนเลย
อ่าเน้นรู้สึก สะบ้า กับหน้าขา
อืม
ขาหนีบเนี่ยเริ่มเริ่มหย่อนลงแล้ว
อืม
แรงแรงบีบเริ่มหย่อน
อืมใช่ใช่ใช่คนเริ่มหมดแรง
อืม ทีนี้เมื่อกี้เราลองเอ็กซ์ไซส์แล้วอันนี้แบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันที่ห้องกายภาพนะคะ กิ๊บพาป๊อปมาทำกายภาพค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้ากิ๊บจะขออนุญาตคุณหมอถ่าย ท่ากายภาพที่ทุกคนสามารถดูแลตัวเองได้ด้วย กายภาพที่ท่ากายภาพที่คุณหมอให้ที่บ้านง่ายๆนะคะ แต่ทีเนี้ยพอมาทำที่โรงพยาบาลอ่ะมันก็จะต้องมีแบบ การกระตุ้นไฟฟ้าช่วย แล้วก็มีการทำอัลตราซาวด์ช่วย เพราะว่าในกรณีป๊อปเป็นมากจะต้องใช้อัลตราซาวด์ช่วยเพื่อให้คลายกล้ามเนื้อที่มันไปเสียดสีกับบริเวณใกล้กับกระดูกข้างในอะค่ะ เพราะมันปวดมากนะคะ ทีนี้มาเล่ากันว่าป๊อปเป็นอาการนี้ได้ยังไง ป๊อปเป็นอาการเนี้ยก็คือปวดที่บริเวณขาหนีบด้านขวาก่อน เยื้องมาตรงหน้าขา เราไปพบคุณหมอกันแล้ว แล้วคุณหมอก็ตอนนั้น กังวลว่าจะเป็นบริเวณสะโพก แต่พอตรวจแล้วไม่ใช่สะโพก คุณหมอก็บอกว่ามันเป็นกล้ามเนื้อนะ เราก็โอเคอุ่นใจกล้ามเนื้อ ทานยามาประมาณ สองสัปดาห์ แม็กซ์ เต็มที่แล้ว อ่า มันดีขึ้นค่ะ ทีนี้ป๊อปก็พลาดเองแหละ เพราะว่ายังหายไม่ดี แล้วไป วิ่งออกกำลังกาย คุณหมอย้ำหนักมากว่าถ้าหายยังไม่ดี ห้ามไปออกกำลังกาย เนื่องจากว่าเวลากล้ามเนื้อเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้คลายตัวเต็มที่ มันยังไม่ได้รีเซ็ตตัวเองใหม่อะ พอเราไปออกกำลังกายมันก็จะเกร็งอีก ฉะนั้นจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็รอให้มันหายสนิทก่อน แล้วก็ถึงจะไปออกกำลังกายได้ แต่ระหว่างที่เราเป็นเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งเฉยๆ เป็นนิ่งๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะ หมายถึงว่าจุดที่เจ็บก็ควรจะเลี่ยง อะไรที่ ทำได้ที่เป็นการออกกำลังกายในจุดอื่นก็ยังสามารถทำได้นะคะ ทีนี้ระหว่างที่ มีการทำ อัลตราซาวด์แล้วก็ทำกระตุ้นไฟฟ้าเนี่ย กิ๊บก็นั่งรอก่อน แล้วก็หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะมาเข้าสู่ <laughs> ขั้นตอนของท่ากายบริหารที่ทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็ลองติดตามกันนะคะ เผื่อว่าใครมีอาการเหล่านี้ก็อาจจะได้ ลองทำดูเพื่อเป็นการดูแลตัวเอง หรือว่าถ้าไม่ได้มีอาการเจ็บป่วย ท่าเหล่านี้ก็ยังทำได้นะคะ หลังการออกกำลังกาย
นะครับ ล็อกใต้เข่า
ล็อกใต้เข่า
นะกับแขนล็อกประมาณใต้ข้อเท้า นะครับมืออีกข้างหนึ่งดันตรงช่วงสะโพกไว้
ดันสะโพก
นะครับแล้วออกแรงดึงมาข้างหลังช้าๆนะครับ แค่นี้เลย
ค้างไว้เท่าไหร่คะ
ค้างไว้ประมาณนับสิบ ยี่สิบวิได้
อ๋อ โอเคค่ะ
พอเสร็จปุ๊บค่อยๆผ่อน ถ้าให้ดีเราออกแรงจากขาเราครับมันจะมันจะได้ไม่เมื่อยเรา อืม
อืมแต่ถ้าถ้าคนถ้าคนทำก็ต้องทำ
อ่าอีกท่านึงอ่ะแบบเป็นท่าคุกเข่าครับแบบเมื่อกี้ทีนี้เราปวดขาหนีบ ถ้าขาหนีบอ่าผมจะแบ่งหน้าขาหนีบเป็นสองสองส่วนนะ
อืม
ด้านหน้า
อืม
กับด้านในเลย
ด้านหน้ากับด้านใน
อันนี้เอาด้านหน้าก่อน
อ่ะครับผม
ด้านหน้าต้องเดี๋ยวต้องหันหน้าไปด้านนี้เอาขาขวาอยู่ข้างหลังแล้วก็ตั้งแบบลูกเสือครับ เอาเอาขาขวาเอาขาซ้ายอยู่ข้างหน้า
อ่ะอย่างนี้
ขาขาซ้ายอยู่ข้างหน้าครับ
อืม
อ่ะแล้วก็อันนี้ถอยยาวๆเนี่ย
โอเค
ถอยมาอีกนิดอ่าโอเคห้ลังตรงหลังตรง
โอ
เจ็บตรงไหน
ตรงเนี่ยตรงนี้
ถ้าลองยืดหลังตรงเจ็บเลยไหม
ใช่
เจ็บเลยใช่ไหมงั้นไม่น่าไหว
ใช่
หรือหรืออ่ะลองผ่อนผ่อนกลับมาครับระยะสั้นลง
ระยะสั้น
เอาขาซ้ายอยู่ข้างหน้าแต่ระยะสั้นลงหลังตรง หลังตรงตรงแล้วงอเข่าซ้ายไปข้างหน้า โน้ม ตึงขาหนีบไหม
อ่ะตึง
ไม่เจ็บหลัง
แต่ไม่เจ็บหลัง
ไม่เจ็บหลังตึงขาหนีบ
อืมตึงขานี้แต่ไม่เจ็บแต่ไม่เจ็บหลัง
อ่ะโอเคเอาแบบนี้แหละท่านี้แหละ ถ้าไม่มั่นถ้าไม่มั่นใจก็ดันอยู่ฝั่งชิดกำแพงก็ได้ครับ
นี่คือท่าที่สอง
จะได้มือดันกำแพงไว้
อ๋อโอเค
อ่า อันนี้ใช่
แต่ว่าก็คือประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้คือด้านหน้านะครับ
โอเค
อีกอันนึง
อืม
ตอนเวลาลงก็ค่อยๆกลับนะครับ เหมือนท่าซูโม่ครับ อ่ะลองอีกข้างหนึ่งก็ได้ แต่ท่าท่านี้เวลาลงอาจจะรู้สึกบีบตัดตรงนี้อาจจะเจ็บ เป็นไหมครับ
อืมใช่ใช่
ช้า
เป็นเนาะ
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดอย่างเงี้ย โอเคแต่ตอนเนี้ยพอแบบกลับเท้าแล้วเจ็บแล้ว
อะไรนะครับ
ถ้าพอแบบเหมือนกับพยายามจะแบบ
ๆพอกลับมา
พยายามกลับถ้าพยายามกลับต้องใช้ข้างซ้ายนะกลับ
เจ็บตรงนี้ อืม
เนาะอันต้องระวังทุกท่าเวลาทำของแบบไม่เจ็บเลยครับ
อืม
นะครับแต่ขออีกท่านึงอันนี้ผมมันจะตึงเกงนิดนึงครับ
อ๋อ
ก็คือเหมือนท่าซูโม่แต่คนไข้ต้องยืน
อืมอืม
แล้วก็อาจจะเคยเห็นผ่านตาที่เอามือดันอย่างเงี้ยแล้วก็ดันซ้ายขวา
อ่าอย่างเงี้ย
ท่านี้ถูกไหม
ใช่ใช่ แต่ถ้าเวลาเราต้องหลังตรงนี้อีกนิดนึงอ่าโอเค
อืมอืม
มือมันจะเป็นประมาณ
อืม
นะครับมันจะประมาณประมาณอย่างเงี้ย
อืม
พอบิดพอบิดซ้ายดันขวา ตึงขาหนีบด้านในไหม
อืม
ไม่
อันนี้ตัวเราก็ไม่โยกเป็นไป
หรือ อ่าโอเค
อ่ะพ้นไปนิดนึง
ก็ลอง
ขากลับไปนิดนึงแต่ว่าระยะมันไกลไหม
อืม
อ่ะหลังตรงนิดนึง แล้วก็เอามือดันอยู่ประมาณด้านนี้นะ เนี่ยบิดซ้ายอันนี้ดันออก ตึงไหม
อืมไม่
ไม่
ไม่
ไม่เนาะ
ใช่
แบบเมื่อกี้ตึงกว่า
แบบเมื่อกี้ตึงกว่าใช่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไอ้นั่งคุกเข่าเนี่ยตึงกว่า
อ่าโอเคแค่นั้นก็ได้แต่ว่าลองลองทำก็ได้พอดี ผมติดกางเกงมันจะประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดัน
เออ อ่ะ มันมีอยู่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันช่วยหรือเปล่าผมผมทำถ้าเกิดทำท่าประมาณ อ่าเนี่ย ไม่ได้ไม่ใช่หรอก
มัน มันมันคือท่าเดียวกับที่ผมให้ให้ให้ทำเมื่อกี้แต่ว่าแค่มัน
อ๋อเหรอ
advance กว่า
อ๋อ
อ่าแล้วก็
แต่ก็คือมันก็ช่วยเหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็มันก็ช่วยเหมือนกันแต่ว่าท่านี้เหมือนจริงๆมันมันโฟกัสได้สองจุด
อืม
หนึ่งยืดก้น ยืดก้นข้างนี้
อันนี้คือได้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 ท่านนี้ได้เหมือนกัน
ท่านี้ได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราอยากได้อะไร
อ๋อ
พอท่าหนึ่งเลยมันตึงมันจะตึงก้นข้างนี้แล้ว
อืม
อืมอืม
มันจะตึงขาหนีบด้านซ้าย
อืมครับ
อ๋อ
ก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็ต้องทำแล้วต้องไม่เจ็บ
โอเค
อันนี้เมื่อกี้เราลองยืดมาสักแป๊บนึงแล้วอ่ะคนไข้ลองทำท่าที่รู้สึกเจ็บดูครับท่าที่อะไรนะยกยกสะโพกใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองดูครับ ลองทำท่าที่เจ็บดู
โอ้โอเค
เจ็บเลย
เจ็บไหม
อืมเจ็บ
เจ็บนะ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะครับขออนุญาต แล้วก็หนีบไว้แล้วลองเตะขาซ้ายช้าๆช้าๆช้าๆแล้วเก่งค้างไว้
ค้าง
ปึ๊บเตะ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 รู้สึกใช้ขาหนีบด้านในไหม
ค้าง
ใช่ มันปวดข้างนี้
แล้ว อ่าแล้วทีนี้ผมให้เตะข้างขวา ต่างไหมความรู้สึกยากกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่ยากกว่า
ช้าๆนะแต่ค้างไว้
ไม่
ปึ๊บค้างไว้
ค้างค้าง
ไม่ยากเลย
โดยที่เราต้องบีบอันนี้ให้แบน
อืม
เริ่มมีอาการไหม
สั่น
สั่น
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ เตะเข้าไปข้างในนิดนึงให้มันพอดีทุกคน อ่าเอาใหม่เอาใหม่นั่งให้ firm เอามือยันหลังไว้ จะได้เลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อมัดอื่น แรงเป็นไง
โอเค
แรงโอเคนะ
ใช่
แล้วลงช้า ข้างขวา แต่แรงเป็นไงสั่นสั่น
โอเค
สั่นกว่า
อืม
สั่นอยู่เนี่ย
แต่ตรงมัน
ทีนี้ผมจะให้ลองขาคู่
โอเค
ช้าๆนะ
ครับผม
บีบแน่นเลยแล้วก็ขาคู่ช้าๆขึ้นขานี้แบบที่ผมบอกไหม
ขึ้นขันนี่ใช่
ใช่ไหมแบบที่ผมบอกนะอ่านี่แหละ
แต่แต่แต่ตรงนี้เจ็บเหมือนเดิม
ใช่ไหม
ใช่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 
ดังนั้นค่อยๆออก
ครับผมได้ได้
นะครับอาจจะเป็นถ้าแนะนำก็เป็นทีละข้างเพราะว่าสองข้างเราแข็งแรงไม่เท่ากัน
ทีละครั้ง ก็คือ
ให้ทำทำช้า
ท่านี้ก็จะ มันก็จะบริหารเอ่อช่วยคลายตรงนี้ด้วยเพิ่มกล้ามเนื้อ
ๆมันจริงมันได้สองส่วนก็คือมีหน้าขาแล้วก็ด้านใน
อืม
แล้วก็ขาหนีบเพราะว่าเราบีบเพราะว่าเราเราแต่เราต้องทำทีละข้างนะ
อ๋อ ครับ
เวลาเราทำมาเราต้องบีบตลอดช่วงแล้วก็เตะขาซ้าย ขึ้นครั้งแป๊บนึงแล้วก็ลง ปึ๊บช้าทีละข้างทีละข้างทีละข้างซ้ายก็เหมือนซ้ายสิบที
โอเค
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีนี้ผมอยากให้ลองทำข้างขวาดู สิบทีนะ
โอเคครับผม
ลงช้า สองมาลองทำสิบทีเลย เอ็นหลังไปเลย ช้าๆ
ป๊อปบอกว่าหลังจากที่ได้ทำกายภาพท่าหนีบลูกบอลแล้วเตะขาเนี่ย ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของป๊อปที่ดีขึ้นก็คือการฉี่แล้วมันมีการบางครั้งมันขัดขัดก็คือบางทีคนเราอายุมากขึ้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก หรือว่าการแบบที่เรานั่งนานจนเกินไปก็มีปัญหาตรงนั้นได้ป๊อปบอกว่าถ้าลูกบอลที่หนีบแล้วเตะขาเมื่อกี้ เขาหายจากอาการ
ไม่ไม่รู้ว่าดีขึ้น
ฉี่ที่ติดขัดด้วยนะคะถ้า
โอโอเคเจ็บอะ
อย่าอย่าสไลด์แรงเพราะว่าเบาะมัน
ท่านใดมีปัญหาก็ลองใช้ดูนะคะแต่อันนี้คุณหมอไม่ได้
เหนียว
ไม่รู้ว่าดีขึ้นเพราะว่า
บอกนะมันพบเจอจากการที่เราทำเอง
กับอีกอันหนึ่งนะที่ออกออกขาหนีบได้คือตั้งเข่าสองข้าง แอบตั้งเข่าสองข้าง เอาลูกบอลเนี่ยบีบไว้
อืม
บีบให้แน่นเลย แล้วยกก้น เจ็บไหมเจ็บหรอ
เออโอ้คราวนี้ตึงทั้งสองข้างเลย
ใช่เพราะว่าเราเพิ่มแรงบีบ แต่เจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บโอ้แต่มันจะเหมือนแบบมันจะมีอะไรที่พลิกอยู่ข้างใน
ตรงไหนตรงไหน
เอ่อด้านขวา
ในขาหนีบใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นบีบให้น้อยลง ดีขึ้นไหม
โอเค
อ่าเอาเอาความรู้สึกประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่ยังไม่ต้องออกช่วงนี้ก็ได้นะครับ
ได้
ไว้ไว้ดีขึ้นหน่อยเพราะว่าวันนี้วันแรก
แต่อันนี้ก็คือจะเป็นหมอนก็ได้เป็นบอล
เป็นหมอนเป็นบอลอะไรก็ได้ที่
ดูดิทำกายภาพมาหันหน้ามา ทำกายภาพมามันหิวมากเหรอ หิวมากไหม
ไม่ไม่อร่อย
ฮะ
ไม่อร่อย